จ้าพี่น้องจ๋า วันนี้แพรวามานำเสนอซุปเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนนะคะเนาะ เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนค่ะใส่อันปลาทูใส่งาขั่วหอมๆจ้ะพี่น้องจ๋า มากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อมากินแพรวาค่ะ มากินกับแพรวานะคะเสิร์ฟพร้อมผักอันนี้ค่ะผักชีลาวแล้วก็ถั่วพู แล้วก็จะมีไอ้แตงค่ะลูกกับครึ่งหนึ่งค่ะ เนาะ มากินแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ยังห่างแล้วพี่น้องไปเบิ่งตอนเฮ็ดกันเลยค่ะ ไปดูตอนทำค่ะวิธีทำซุปเห็ดโคนแบบง่ายๆบ้านๆนะคะซุปเห็ดปวกนะคะเนาะป่นเห็ดปวกนะคะ ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะเสิร์ฟพร้อมผักค่ะพี่น้องจ๋า ไปดูตอนทำกันเลยจ้าไปดูตอนทำกันเลยจ้า นี่ค่ะ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาสวนค่ะจ้า มื้อแพรวาจะเฮ็ดซุปเห็ดค่ะ ซุปเห็ดโคนค่ะอันนี้แพรวาเอาจากช่องฟรีซมาต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็ดโคนนะคะ นี่แหละค่ะ มีอะไรใส่อะไรบ้างนะคะเนาะนี่แพรวาจะเอามาให้ดู มีงาคั่วงัวข่าค่ะแล้วก็มีเห็ด ต้นหอมผักชีพริกคั่วพริกดิบขั่วหอมกระเทียมขั่วค่ะแล้วก็มีอันปลาทูนะคะแป๊บนึงนะคะแป๊บขอแกะปลาก่อนค่ะแป๊บนึงมาตำงากันก่อนดีนะคะตำงาที่คั่วไปก่อนค่ะ หัวขาหอมไหมหัวขางาขั่วค่ะ ซุปเห็ดปวกเห็ดโคนซุปเห็ดโคนใส่หัวข่างาข่างัวค่ะหัวขาขางัว หอมไหมพี่น้องเลยงาขั่ว ว่าใส่งาขาวค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ต้องละเอียดเท่าไหร่นะคะเนาะเอาก่อนค่ะ ต่อไปตำพริกหอมกระเทียมคั่วค่ะ ปลาทู เอาเห็ดลงไปเลยค่ะเห็ดที่เรา ต้มใส่น้ำปลาร้า ซุปเห็ดของเรานะคะซุปเห็ดโคนค่ะ เห็ดโคนน้อยนะคะ ซุปเห็ดใส่งาถั่วหอมๆค่ะ แซ่บๆค่ะ ปรุงนะคะทีนี้ให้ว่าจะปรุงด้วย ผงนัวค่ะ1ช้อนแค่นี้นะคะช้อนชาค่ะจบค่ะ เอางาคั่วลงไปเลยค่ะ บุบบับเรียบร้อยค่ะ หอมลงไปค่ะ ชิมกันค่ะ อร่อยมาก ว่าขอใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงค่ะ น้ำปลาร้าที่ต้มนี่ค่ะ ที่ต้มเห็ดค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ก็คือเสร็จไปที่เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะซุปเห็ดโคนของเราค่ะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนค่ะ อร่อยมาก ว่าจะใช้ถ้วยนี้เลยค่ะถ้วยที่เราใส่หอมนะคะ ซุปเห็ดโคนค่ะ เสร็จที่เรียบร้อย จ้าพี่น้องจ๋าซุปเห็ดของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะน่าอร่อยไหมคะ ซุปเห็ดโคนนะคะ ซุปเห็ดปวกเห็ดโคนนั่นเองค่ะนะคะมากินแพรวาพี่น้องเด้อ ทำง่ายๆเลยค่ะ แบบบ้านๆบ้านๆเลยค่ะ แบบง่ายๆดีเลยค่ะ นี่ค่ะง่ายมากเลย น่าอร่อยไหมคะมากินน้ำแพรวาได้พี่น้องเด้อ มากินน้ำข่อยเด้อค่ะ ซุปเห็ดโคนใส่ปลาทูใส่งาคั่วหอมๆจ้ะพี่น้องจ๋า อร่อยอร่อยจ้าแบบง่ายๆบ้านๆเลยค่ะ แซ่บกว่าข้าวเหนียวตุ้ยเนาะค่ะเนาะ นี่อะไรคะก้างใช่ไหม ขอโทษขออภัยใช้มือหยิบนะคะ ก้างค่ะ นี่ค่ะน่าอร่อยมากนะคะนี่ แต่แซ่บกว่าค่ะนี่ น่าอร่อยอร่อยค่ะมาค่ะมากินนำกันนะพี่น้องเด้อ มากินกับแพรวานะคะ อร่อยอร่อยจ้านี่ ซุปเห็ดปวกเห็ดโคน แบบง่ายๆบ้านๆใส่อัน งาขั่วหอมๆค่ะพี่น้องจ้าแซ่บๆจ้ามากินกับแพรวาพี่น้องเด้อ มากินกับแพรวานะจ้าแซ่บๆจ้า อร่อยอร่อยจ้ะ มา มาค่ะ เฮ็ดแบบง่ายๆเลยค่ะ ซุปเห็ดปวกค่ะ ซุปเห็ดปวกใส่อันปลาทูใส่งาขั่วหอมๆจ้ะพี่น้องจ๋า มา มาค่ะ มากินกับแพรวานะคะ กินกับแพรวานะคะ อร่อยอร่อยจ้ะ ข้าวเหนียวใส่บวยๆเด้อพี่น้องจ๋า เอาข้าวเหนียวมาจ้ำเบะๆได้แซ่บเลยพี่น้องจ๋า ซีมหมดนะคะ อื้อหือ อร่อยพี่น้อง หอมงาค่ะ หอมงาคั่วค่ะ อื้อหือ อร่อย อร่อยมาก สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก กินกับผักชีลาวค่ะ เสิร์ฟพร้อมผักค่ะ แต่ว่าจะล้างผักแล้วค่ะเนาะ แป๊บนึงนะคะเด้อ มาค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ แต่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่งจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆนะคะ